สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งคนมักสีนะครับ มื้อนี้นะครับก็ใส่ลูกพี่นะครับผมหลังจาก ลูกค้ายกเครื่องสีข้าวมาซ่อมนะครับผมลูกค้าสั่งมาจากออนไลน์นะครับผม เป็นอาการที่ว่าสีไปแล้วนะครับ ข้าว หักหลายนะครับ ข้าวมุ่นออกมาแล้วก็เหม็นไหม้นะครับผมฮ้อนนะครับ ตัวนี้แจ้งอาการมาเนี่ยช่างโต้งก็ตรวจเช็คเบิ้งนะครับผมก็จะเป็น แกนเพลาสึกนะครับผม แกนเพลาที่จะเป็นแท่งเหล็กที่อยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับ ลูกค้าก็อยู่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับผมก็เอามาซ่อมกับช่างโต้งครับผม เป็นอาการแบบนี้อยู่เป็นเดือนแล้วนะครับผม ก็พอดี ก็ search หานะครับก็เห็น ช่างโต้งนะครับผมก็เลยติดต่อมาก็เอาเขามาซ่อมนะครับผมช่างโต้งก็รับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวน้อยทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ส่วนมากนะครับเครื่องมือทุกอย่างนะครับมีชำรุดสึกหรอแน่นอนครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราซื้อมาแล้วจะมีช่างมีอะไหล่บ่นะครับผมจะใช้งานได้คุ้มค่าบ่นะครับ ของเฮานะครับ ทั้งจำหน่ายและรับซ่อมนะครับผม ส่วนมากครับลูกค้าจะบ่รู้นะครับสั่งมาจากออนไลน์แล้วก็หาหม่องซ่อมบ่ได้หาอะไหล่บ่มีก็ได้จอดทิ้งนะครับผมก็ใช้งานบ่ทันคุ้มค่านะครับฝากไว้กันด้วยนะครับผมที่จะซื้อสินค้านะครับซื้ออยู่ไสก็ได้ หากต้องการความคุ้มค่าและบริการหลังการขายนะครับนึกถึงเครื่องสีข้าวครัวเรือนไข่มุกสยามนะครับผมหรือศูนย์ซ่อมเครื่องสีข้าวอุดรช่างโต้งนะครับรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่นะครับจำหน่ายเครื่องสีข้าวด้วยนะครับผม นะครับ ส่วนมากนะครับก็ซื้อมาแล้วหาช่างบ่ได้หาอะไหล่บ่มีก็ได้จอดทิ้งนะครับผมตัวนี้ครับก็ฝากไว้กันด้วยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเบิ่งคลิปสาระดีช่างโต้งก็สิลงให้เรื่อยๆนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับอาการแกนเพลาสึกนะครับเราก็จะทำการถอดเปลี่ยนให้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอาการที่แจ้งมาพัดลมสอดนะครับผมห้ามฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับลงไปมอเตอร์โดนไปโดนมานะครับก็จะเฮ็ดให้กล่องสวิตช์ระบบพวกเบรกเกอร์ระบบไฟช็อตล้วนพร้อมนะครับเพราะว่ามันเข้าไปอุดตันแล้วเป็นตามดนะครับผมก็กล่องไฟก็สิเสียนะครับผมถ้าเฮาบ่ทำการซ่อมแซมเกี่ยวกับอาการพัดลมสอดแล้วล่ำลงไปนะครับผม นะครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ